สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวอาบูดาบีนะคะ ด้วยการที่เราจะไปรถโดยสารนะคะ ก็คือไปเอง ไม่มีใครพาไปดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วงก็คือไปกับเพื่อนแค่2คน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น tram นะคะ tram ก็คือเป็นรถเหมือนแบบ รถรางรถโดยสารเหมือนรถอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นรถบัสต่อนะคะ จะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวไปดูกันไปเที่ยวกัน อันนี้คือหน้าเต็มมากเพราะว่าเราจะไปคุมหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวที่มัสยิดที่สวยมากๆ แล้วก็ใหญ่ที่อาบูดาบีนะคะ ไปดูกันค่ะ วันนี้ทดสอบรองพื้นด้วยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าใช้รองพื้นอะไรแล้วก็รอดไหมทั้งวันเดี๋ยว มาดูกัน ไปค่ะ วันนี้แต่งหน้าเต็มในรอบหลายปีจ้าเต็มไม่ไหว นี่นะคะ ตอนนี้เรานั่งรถเมล์นั่งรถเขาเรียกว่ารถไฟฟ้านะคะ มาถึงเป็นห้างนะเขาเรียกว่า IBN บาตูต้านะคะไอบืนบาตูต้าแล้วเราก็มาถึงที่เหมือน bus station ที่เราจะไปอาบูนะคะ ก็จะมีคนนั่งรอแบบนี้ เราจะไปเดาหากันนะคะว่าเราจะขึ้นคันไหน <laughs> ยังไม่รู้อะไรเลย <laughs> นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือ เดินหารถบัส <laughs> ต้องไปถามนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะไปขึ้นรถบัสที่ไหนใช่ไหมคะคุณจูน ไม่ทราบค่ะ <laughs> แต่ว่าเราไปรู้แล้วว่าเขาต่อแถวกันอยู่ข้างหน้านู่นนะคะ นี่นะคะ เราเจอแล้วนะคะ ก็คือ คน <laughs> ที่ต่อแถว ไปอาบูดาบีนะคะ ก็จะเป็นรถบัสที่เขามาจอดอยู่ตรงนี้ใต้อาคาร อันนี้คือคนไม่เยอะนะ นี่คือวันเราไปวันธรรมดานะคะ เรามาวันอังคารนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้ว ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เราถึงที่สถานเขาไม่ใช่อะไรนะบขสนะคะบขสขอนแก่นบ้านเราเองนะคะ เราเล่น เราถึง bus station ที่อาบูดาบีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาขึ้นแท็กซี่ค่ะ ไปขึ้นแท็กซี่กัน เราถึงแล้วนะคะทุกคน นี่คือที่ที่เราจะมาเที่ยวในอาบูดาบีนะคะ เขาเรียกว่าอะไรสักที่เนี่ยแหละเหรอคะ มัสยิดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความปึกของเรานะคะ เรา <laughs> คิดว่าเขาไม่เอาPCR test แล้ว เขาก็ไม่เอาจริงๆแหละเนาะเข้าอาบูดาบี แต่ว่าเขาเอาเข้าสถานที่จ้าซึ่งเราไม่มี <laughs> สรุปก็คือไม่ได้เข้าก็เลย ดูอยู่แต่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะหามุมถ่ายจากข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ว่ามุมไหนมันสวย โอเค ไปหามุมถ่ายรูปกัน วันนี้นะคะ มาเที่ยวอาบูดาบีนะจ๊ะ นี่นะคะก็คือมุมที่เรามาถ่ายรูปตรงนี้เขาไม่ให้ถ่ายไปเขาให้ถ่ายอยู่มาถ่ายรูปก็คือเราไม่ได้เข้าไปนะคะ แล้วก็คือ
This area picture not allowed. Please, you go other side.
สวัสดีค่ะ เราก็กำลังจะกลับกันนะคะ จริงๆ mission เรา complete เนาะเพราะว่าเราได้รูปเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าเพราะว่าเราปึกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร mission เรา complete เราได้รูป เดี๋ยวจะโชว์รูปสวยๆนะคะ ทีนี้ก็ไปนั่งกินกาแฟแป๊บนึงแล้วเราก็กลับดูไบกันจ้า ไปจ้า อุ้ยหน้าฉันสวยไม่ไหวเนอะ ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถรางรถอะไรนะรถ ของเขานะคะ ไปที่เอ็นตรงทางเข้าเราก็จะไปขึ้นแท็กซี่จ้า กลับบ้านกัน
พาพนักงานสาวเอมิเรตไปส่ง
ตลกคนค่ะ เฮนรี่ นั่นนะ